สวัสดีครับ ผมป๋องนะครับ Rising Star YouTube Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวถุง YouTube นะครับที่ทาง YouTube ส่งมาให้นะครับ เราเดินทางกันมานะครับจาก YouTube เราเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ จากที่ YouTube ให้เราเดินทางมานะครับ ก็คือมาจากกรุงเทพนะครับ มาลงดูไบประมาณ 5 ชั่วโมง แล้วก็ต่อจากดูไบนะครับ มาลงที่ซานฟรานซิสโกครับ อีกประมาณ 13 ชั่วโมงนะครับ เหนื่อยมากเหมือนกันนะครับ ผมได้รับเกียรตินะครับ มาเดินทางพร้อมกับ Ambassador นะครับ YouTube Ambassador อีกทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ ก็จะมีคุณโมนะครับ น้องเอ๋ยเอ๋ยนะครับ น้องไม้ คุณนัทกิจนะครับ มี น้องก้องนะครับ แล้วก็คุณอาร์ตคุณอาร์ตอีกท่านหนึ่งนะครับ คุณโอ๊ตโทษทีครับ คุณโอ๊ต แล้วก็มาพร้อม Rising Star อีกท่านหนึ่งก็คือแม่อายนั่นเองนะครับ ซึ่งพอมาถึงโรงแรมปุ๊บนะครับ เราก็ได้รับถุงใบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับ ตัวการ์ดนี้ก็เป็นการกล่าวต้อนรับนะครับ ขอบคุณที่เดินทางมาถึงซานฟรานซิสโกนั่นเองนะครับ เขาก็บอกว่าเขาเตรียมขนมขบเคี้ยวที่ได้รับความนิยมนะครับ จากซานฟรานซิสโกมา ให้เรานะครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับ ในส่วนของงานที่จะมีขึ้นนะครับ เริ่มในวันที่ 19 ถึง 21 นี้นะครับ กันยายนนี้ ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราก็มาดูก่อนดูซิว่าถุงข้างในมีอะไรกันบ้างที่ YouTube จัดเตรียมให้กับผมนะครับ อันแรกก็จะเป็น agenda นะครับ ตารางต่างๆนะครับ ในงาน Community Contributor Summit นั่นเองนะครับ แล้วก็มีบอกรายละเอียดนะครับ ว่าเดินทางยังไงนะครับ มีรถรับส่งยังไงบ้าง เขา ให้ว่าดาวน์โหลด Uber นะครับ สามารถโหลด Uber แล้วก็พิมพ์รหัส YouTube Event นะครับ ก็สามารถ เดินทางไปที่สำนักงานออฟฟิศของ YouTube สำนักงานใหญ่ได้เลยครับ อะไรบ้าง มีน้ำดื่ม มีโปสการ์ดสวยๆนะครับ เอาไว้เขียนให้เพื่อนๆหรือคนที่เราคิดถึง โอ้ ขนมอบแห้งครับ น่าจะเป็นขนมออร์แกนิกด้วยนะ โอ้ มีถุงเบลอเลยนะครับ ถุงเบลอนี้ก็จะประกอบด้วยกันนะครับ ก็คือ มีลูกอมสเปียร์มินต์นะครับ มีลิปกลอส มียาลดไข้ แล้วก็มีวิตามินซีเอาไว้ชงนะครับ มี ขนม อัดเม็ดแล้วก็มีทิชชู่เปียกด้วยนะครับ เขาก็บอกว่าเกรงว่าเวลาที่เดินทางมาเนี่ย ถึงโรงแรมแล้ว ไม่สดชื่นก็เลยเตรียมของมาอำนวยความสะดวกให้เรานะครับ มีป๊อปคอร์นด้วย ว้าวมีช็อกโกแลต มีคุกกี้นะครับเป็นคุกกี้ chocolate chip bar มีแครกเกอร์โฮลวีต แล้วก็ mini pretzel นะครับ อ๋อได้ขวด อันนี้จะเป็นแยมนะครับเอาไว้ทาคู่กับอาจจะแครกเกอร์เนาะแล้วก็ pretzel นั่นเอง แล้วก็นี่ก็จะเป็นหมวดประทินผิวนะครับก็มีโลชั่นมาให้เราด้วย กลัวหน้าตาดูไม่ดีเนาะนี่มาเมืองไทยมีมาร์กหน้ามาให้ด้วยนะ แล้วก็กลัวไม่สดชื่นพอนะครับเขาก็จะมีเป็นเหมือนกับ bath salt นะครับก็คือเอาไว้ละลายนอนแช่ในอ่างสบายๆ relax จะได้แบบ พร้อมในการเข้าแคมป์นะครับกับ YouTube นั่นเอง นี่ก็คือของทั้งหมดที่ทาง YouTube นะครับเอามาจัดเตรียมไว้ให้กับทางYouTube Ambassador แล้วก็ YouTube Rising Star จากประเทศไทยนะครับผมก็ขอจบคลิปแนะนำว่าของนะครับรีวิวในส่วนของ YouTube ที่เอา YouTube Bag มาให้กับทางพวกผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ